ต้องบอกว่าล่าสุด จ๊ะ นงผณี นั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นเด็ดหลัง ก๊อตจิรายุ บอกเลิก โบ เบญจวรรณ ก่อนเข้ารายการ กลายเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อ โบเบญจวรรณ นั้นได้ปล่อยโฮหลังถูกแฟนหนุ่ม ก๊อต จิรายุ บอกเลิกก่อนเข้ารายการ และในเวลาต่อมา มดดำ นั้นได้เผยคลิปวินาทีเศร้าขณะโผกอด โบเบญจวรรณ พร้อมระบุข้อความว่า ช่วยให้กำลังใจนางกันเยอะๆนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมดดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมดดำคชาภาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฉเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโบเบญจวรรณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติ๊กตอกคนบันเทิง ก่อน มดดำจะกอดปลอบใจพร้อมกล่าวว่าไหวไหมเดี๋ยวก็ดีขึ้นโตแล้วไม่ร้องแล้ว และล่าสุด จ๊ะ นงผณี นั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นเด็ดหลัง ก๊อตจิรายุ บอกเลิก โบเบญจวรรณ ก่อนเข้ารายการ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นช่วงเวลาดราม่า ก๊อตจิรายุโบ พอดีว่า จุดอิ่มตัว น่ากลัวกว่ามือที่สาม